กับสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ Cool Zaa นะครับผมวันหยุดนะครับได้รอกมาใหม่ครับผมนี่ เป็น Abu Garcia นะครับตัวสีขาว จริงๆผมก็หมุนซ้ายนะครับ <laughs> แต่ได้หมุนขวามาก็เดี๋ยวมาลองตีดูวันนี้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมนะครับมาใหม่ๆเลยนะครับผมยังร้อนๆอยู่เลย <laughs> โอเคครับหมายคลองธรรมชาติครับผมไป ลุยกัน
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Блан. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Блан. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя. Hey, hey, babe. Эти понты покупались во рту, твои мозги затупились к утру. Так дайте пацанам посчитать
ครับเจิมรอกใหม่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ หมุนขวา เจิมรอกใหม่ครับ ครับ ไซส์ปลาช่อน น้องกักตุนนะครับ หมายแตก ครับ ตัวที่สองครับ อึ่งลายเสือนะครับผม ตัวที่สอง ครับ อึ่งลายเสือตัวสีดำนะครับผม ครับผมสำหรับทริปวันนี้นะครับผมมากับรอก Abu Garcia Pro Max สีขาวนะครับผม ก็ถือว่า happy นะครับ ตีลื่นนะครับผมตีลื่นดี แล้วก็บังคับทิศทางได้แม่นยำแต่เสียดายนะครับ ผมได้ข้างขวามาปกติผมจะหมุนซ้าย แต่มันหายากครับ <laughs> ก็เลยต้องFC เขาเรียกอะไร ต้องซื้อมาก่อนนะครับผมนี่ครับ สีขาวหมุนขวาครับก็เหมือนหัดตีใหม่นะครับ เพราะวัดมือซ้ายไม่ค่อยถนัด ผลงานวันนี้นะครับผม นะครับ นี่นะครับผม ผลงานวันนี้นะครับ ก็2แต้มนะครับ เป็น ช่อนคลองนะครับผม คลองกำลังลอกใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านวังยาวนะครับผมใครสนใจก็มาเดินเลาะตีได้เลยนะครับปลาช่อนก็มีตัวมี พอมีได้เล่นอยู่บ้างนะครับนี่ครับ นะครับ ก็ไซส์ กำลังได้แกงนะครับผม <laughs> นะครับวันนี้ก็2แต้มนะครับผม มา test หมายนะครับ เป็นหมาย บ้านวังยาวนะครับคลองธรรมชาติเขากำลังลอกใหม่นะครับ ก็มาเดินตีเล่นๆนะครับผม กับรอกตัวใหม่นะครับ Abu Garcia Pro Max สีขาว นะครับผมอย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมเน้นหาไม่เน้นปลาผมจะพาเข้าหมายที่ไหนนะครับผมหรือใครอยากจะออกหมายร่วมกันก็ทักมานะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ